ในวันที่ฝนพรำแต่คิดถึงกันบ้างไหม ในวันที่ไม่เจอ ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร ในคืนที่เหน็บหนาว
ไม่ใช่ คนไกลเป็นห่วงเธอกลัวเธอจะไม่สบาย
อ๋อ ไม่ถ้าร้องถูกมันก็ไม่มีคนทักสิ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พูดจาภาษาที่ดินนี้ นะครับ เหมือนเนี่ยจักหน่อยเด้อพูดจาภาษาที่ดินวันนี้ วันนี้ก็หลังจากเสร็จประชุมทีมงานก็ 4 ทุ่มกว่าครับก็ขับรถกลับ วางแผนงานในวันต่อไป ทุนลงบ้าง ลูกค้านัดดูที่บ้าง ทุนคนไทยบ้าง ทุนสร้างหอพักบ้างก็ว่ากันไปครับ หลายๆคนก็ถามว่ามีทุนจริงไหมก็มีครับ ก็มีนะ คนไทยคนจีนก็ติดต่อมาเรื่อยๆสรุปได้หรือยังยังก็ใช้เวลานะครับแปลงใหญ่ๆเนี่ย10 ไร่ขึ้นเนี่ยผมคิดต้องใช้เวลาเยอะนะครับ นะเงินเป็น 80-90 ล้านเป็น100 ล้านพันล้านเนี่ยมันใช้เวลา ครับเอกสารข้อมูลเราต้องใช้เวลาเยอะ มันไม่เหมือนขายที่1 ไร่2 ไร่อะไรเงี้ยก็ใช้เวลาไม่นาน เอกสารก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนก็ตอนนี้ก็ทิศทางของที่ดินนี่ก็ จะ drop นิดนึงครับ เนื่องว่าจาก ทุนก็รอดูเศรษฐกิจของบ้านเราว่ามันจะได้ไหม ได้หรือไม่ได้แล้วก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ บางแปลงก็จะวางเงินกันแล้วแต่ก็ยังถอนอยู่ ยังชะลอคำสั่งซื้ออยู่นะครับ จาก เลขาจากปากทุนเองนะครับ ก็คุยกันเรื่อยๆนะครับ ใครก็ถ้าท่านใดมี ที่ดินในมือนะครับไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเป็นที่ดินของตนเองที่ดินของครอบครัวที่คิดจะขายหรือว่าคนรู้จักนะครับ จะขายก็เอามาฝากได้นะครับ หลายคนถามว่ากี่ไร่ก็มีกี่ไร่ก็ฝากมาก่อนครับ ราคาก็สมเหตุสมผลครับตามจริง ตามพื้นที่นะครับ ไม่ใช่ว่าพื้นที่ตรงนี้เขาขายกันไร่ละ2 ล้านเนี่ย ตัวเอง6 ล้านอย่างงี้มันก็ไม่ใช่เนาะ ก็พยายามจะทำความเข้าใจกับ ท่านเจ้าของทรัพย์ หลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ที่ดินในซอยติดวัดอย่างเงี้ยครับ ติดวัดเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเขาขายกันงานละ3 ล้านอย่างเงี้ย ของ ผมติดวัดเอาสัก1.5 ล้านพอบางที่มันไม่ได้นะครับ ที่ดินก็มีปัญหานิดนึงนะครับ ที่ดินติดถนนคือ ติดถนนก็ถ้าติดถนนหลักก็จะมีราคานิดนึงนะครับ เข้าซอยก็จะมีราคาอีกแบบหนึ่ง ครับ ทางซอย ถนนลูกรังก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ก็คืออยากขายให้ทุกท่านนั่นแหละครับ ท่านใดฝากมาก็อยากขายทุกท่านนะครับแต่เราก็ ต้องเป็นข้อพิจารณาให้กับนายทุนเนาะว่า จะขายได้ไหมแปลงนี้ กับราคานี้มันสมเหตุสมผลไหมนะครับ บางทีเรา ตีหมื่นส่งไปก็เขาก็ตีตกเหมือนเดิมครับ นายทุนก็จะมองเราว่า ทำไมไม่ดูราคาแถบนั้นเลยนะครับ โดยเฉพาะทุนจีนเนี่ยเอาตรง เท่าที่รู้จักมาเนี่ย เขารู้ข้อมูลมากกว่าเรานะครับ เขารู้ข้อมูลมากกว่าเรา ชลบุรีที่อำเภอไหนตำบลไหนเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าแถบเนี้ยราคาจะต้องประมาณไหน เราจะบอกเขาว่า ราคามันเพิ่มอะไรเขารู้กว่าเรานะครับ แต่เขาทำการบ้านมากกว่าเรา ก็เป็นห่วงหลายๆท่านเนาะก็เจอทุนแล้วก็ จากประสบการณ์เนาะก็มี หลายๆท่านก็บวกราคาไป มันไม่จบนะครับไม่ค่อยจบนะ ราคาที่บวกเข้าไปเนี่ยไม่จบเลย ก็100แปลงก็จะเห็นสักแปลงหนึ่งที่จบนะครับ มันก็จะประมาณนี้ ส่วนแปลงเล็กๆนะครับก็ ลูกค้าหลายๆท่านก็หาอยู่นะครับตั้งแต่100ตารางวาขึ้นไปเนี่ย เขตชลบุรีเนี่ยหาเยอะมากนะครับ ลูกค้าก็ทักมาถามนะครับ ก็อยากได้กันนะครับ ส่วนราคาไหนก็ ถ้าไหนมีก็ลองส่งมานะครับ ID Line ครับ PPUN 2948123 ส่ง แอดไลน์เข้ามาหรือว่า ส่งใน Facebook ก็ได้ครับ จ่าพันมุ่งดีครับเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ส่งเข้ามา สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยววันโอกาสหน้านะครับ เราจะ มาคุยกันใหม่นะครับทำคลิปดีๆ นะครับ โอกาสหน้าก็จะมีเตือนภัยนะครับ มี หลายๆท่านนะครับ ฝากเข้ามาเยอะนะครับ มาเป็นประสบการณ์เล่าให้ฟังนะครับ บางท่านก็เสียเงิน บางท่านก็ยังไม่เสียเงินก็มี นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่า มิจฉาชีพมาในรูปแบบไหน นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ